กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะว่าสิเป็นคนทั้งภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีค่ะส่องสาวดวงเนาะ ว่ามื้อนี้สาวดวงก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะ ทางสาวดวงก็พาหลานออกมาดิน อยู่ทุ่งนาเนาะหรือว่าอยู่เถียงน้อยใกล้แคมหมู่บ้านนี่สบายดีดุสบายดีป้าลุงก็ลูกสบายดีป้าลุงก็ลูกสบายดีลูก สบายดีป้าลุงเป็นบ่
สวัสดี
สบายดีป้าลุงเถอะ เจ๊อ้ายเจ้าได้ลูกอ้ายเพิ่นก็บ่ได้เอาออกมานำเนาะ ออกมาแต่ทั้งน้องตาต้าน้องตาต้ากะมันบะสาวเนาะ น้องโตโต้ก็สิอยู่นำแม่เพิ่น ถามมากินข้าวแล้วบ่เบิดทุกคนเจ้า ตอนนี้ก็ฝนก็ตกเงียบๆกันเนาะ กะสีมันมืดฝนแน่ตอนนี้กะ บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้นะ คือว่ามื้อนี้ก็สะดวงกับพาหลานออกมา นั่งอยู่เถียงน้อยเนาะหรือว่าใกล้แคมทงไห้ทงหน้าเนี่ยเดี๋ยวสะดวกให้เบิ่งเด้อ สะดวกก็นั่งอยู่ใกล้แคมทงหน้าเดี๋ยวเนาะ พาหลานออกมาเล่นอยู่ทงหน้านี่แหละ บรรยากาศดี ใช่ลูกสวัสดีป้าลุงเป็นบ่ น้องตาต้ากินหยังลูกบอกเพิ่นดูลูกน้องตาต้ากินหยัง บอกเพิ่นนะลูกเจ้าน่ะกินหยังอ่ะ น้องตาต้ากินนมเนี่ย น้องตาต้ากินนมดิมอนเนี่ย เลยเนาะทั้งน้องเพิ่นก็กินนมเก่งเก่งทั้งอ้ายทั้งน้องเลยเนาะคือว่าน้องตาต้ากับโตโต้ก็กินนมก็เก่งพ่อแม่พี่น้องเลย ทั้งน้องตาต้าโตโต้เพิ่นก็กินนมงัวเนาะนมงัวแดงเลยเนาะรสหวาน แก๊สหนึ่งก็บ่ฮอดอาทิตย์ช่ำพ่อแม่พี่น้องเลยคือว่าอะไรเนาะแฝดเนาะสองคนก็ กินก็อยากเปลืองแน่เนาะ ทั้งน้องโตโต้โตต้าก็เป็นลูกพ่อแผดน้อยเนาะก็คือว่าอ้ายของ สาวดวงนี่แหละ แต่ละมือทั้งพ่อเพิ่นก็ออกไปถ่ายคลิปแต่ละมือเนาะทั้งสาวดวงกับบ่ได้ค่อยไปใส่ก็เอาลานนี่แหละเอาน้ำแม่เพิ่นเนี่ยน้ำแม่น้องแฝดเพิ่นเนี่ยเอาซอยเพิ่นเนาะ ใช่ลูก ใช่บ่ เอาอีกบ่ลูกใช่บ่ โดยเดี๋ยวไปเชื่อ <laughs> ทั้งน้องตาตาก็ใช่อ้ายเจ้าได้ลูก
เจ้าเมีย
อ้ายอยู่เฮือนจ้ะ เอาบ่จะเจอลูกอ้ายไปใช้ลูก
เมีย
ฮะ
เมีย
ไอ้เมื่อ ไอ้บ่มาน้ำเดี๋ยวอ้ายอยู่น้ำแม่เดี๋ยว ทั้งน้องตาต้ากับมาน้ำสาวดวงพามาดิ่นทงหน้าเถียงหน่อยทงหน้าเดี๋ยว เห็นมาดอก ฝนก็ตกอันเนี้ยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเนื่องจากเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งเนาะ กะน้ำก็มากแน่ทั้งสะดวงกะคือว่าเนี่ยสะดวงกะไปไทยทั้งเขาแม่เจ้า ทั้งเขาแม่กะ ตึกปลาเนาะวานนี่ก็ได้อยู่ได้พอกินเนาะ หนาวบ่ลูกฮะ
อืม
โดยได้ให้ชอบเออ
อืม
โดยได้เดี๋ยว ฝนตกบ่ทางพุ่นฝนตกบ่
โดย
ไปสิบ่ฉันเนาะ พ่อเจ้าไปใช้ลูกพ่อเจ้านะ
มาถ่ายคลิป
พ่อไปถ่ายคลิปบอกป้าดุ้งลูกพ่อไปใช้ บอกป้าดุ้งก่อน
ไป
พ่อไปถ่ายยังลูก
ไปถ่ายคลิป
ไป YouTube เอาพ่อไปถ่ายคลิปไผก็พอนี่ พ่อไปหาไผลูก พ่อเจ้าน่ะไปถ่ายคลิปไผ
ไปถ่ายคลิป แต่บ้าน
พ่อเจ้าน่ะไปกับไผลูกไปถ่ายคลิปน่ะไปกับไผ
มีแค่ผู้เดียว
บ่ไปแต่ละมื้อน่ะพ่อเจ้าน่ะไปกับไผไปแต่ละมื้อน่ะ
ไปแต่มือ
ไปพ่อเจ้าไปแต่ละมื้อไปกับไผแน่
ไปกับพ่ออะไรกับลูกที่
ไปพ่อกับไอ้ลายกับพ่อทุที่โดยเนาะทั้งน้องแฝดเพิ่นกับทั้งน้องตาต้าเพิ่นดอกกะ ทั้งน้องตาต้าเพิ่นก็ว่าพ่อเพิ่นไปถ่ายคลิปเนาะไปถ่ายกับพ่อไอ้ลายก็คือว่า บ่าวบอยชาแนลกับบ่าวโอดิเพิ่นนั่นแหละเนาะ ก็ได้น้องแฝดเพิ่นก็ได้ว่าพ่อทุที่ว่ะ จะไปว่า พอชุที่เอายังไห้ว่านนี่ลูก พออันไอชุที่เอายังไห้ว่าน
อืม
เอาเงินเพิ่นให้เท่าไรน่ะให้เท่าไร
เป็นเขาเจ็บฟัง
ให้10,000โอ้ทั้งน้องเพิ่นก็จักเนาะ กับทั้งอัน บ่าวโอดิเนาะก็ให้เงินทั้งน้องแฝดเพิ่นนี่แหละผู้10,000พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบใจบ่ขอบใจเพิ่นอยู่บ่ลูก
อืม
โดยเด้ ขอบใจเพิ่นแม่โดยเด้ พอชุดที่เอาเงินให้ชื่อนมสิล่ะหรือว่าโอดีสิล่ะ เดี๋ยวเจ้าชื่อกินได้บ่นมนะ
ที่กินเลย
โอ้เบิดได้ลูกเบิดได้เบิดชื่อเบิดได้ ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ออกมานำพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่นำแม่เพิ่นออกมาแต่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นลานสารวงนี่แหละ กับผู้นี้ก็อยากติดชาวรวงแน่เนาะ สิเบิดได้
ไม่ได้
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกกินน้ำเบิดยังอยู่นี่
นั่งเลย
เอาอีกบ่ นี่เบิดก็บ่มีเงินซื้อแล้วบัดนี้ขอน้ำปลาลุงลูกซื้อนมให้น้องตาตาโตโต้แน่จ้ะ <laughs> ทางน้องเพิ่นกินนมเก่งพ่อแม่พี่น้องเลย นมงัวเลยเนาะ แซ่บบ่ มื้อหนึงเบิดจักกล่องลูกเจ้ากินนะ มื้อหนึงน่ะเบิดจักกล่อง
จักกล้อง
จักกล่อง <laughs> จักกล่องพี่มื้อหนึงเจ้ากินเบิดจักกล่อง
อืม
อันจุบายเป็นบ่จุบายไม่ได้ก็จุบายนะเป็นบ่ลูกจุบายไม่ได้จุบายนะ คนก็บ่เศร้าเนาะตกปกปกแป๊กอยู่ ทั้งสะดวงกับบ่ได้มีหญ้าให้งัวกินเลยมื้อนี้สะดวงก็เกี่ยวแต่มื้อนั้นเนาะสองศอบเนาะ เนื่องจากว่านี่กับคนกระตกกันน้ำมากเนาะสะดวงก็ยังบ่ได้ไปเกี่ยว มื้อนี้ก็
มันนี่มันไปพูดมันนี่
ใช้ลูก
นี่
เอองัวไผน่ะ งัวไผน่ะ งัวแขกเหรอ
มันเขียว
โดยงัวแขก
มันกัน
งัวกันผู้เดียวมันกล้องคุณผู้เห็นบ่นี่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่ อันนี้มึงมานี่เป็นบ่ นี่นี่นี่ชายลงผ้ายิ้มเห็นบ่ยิ้มเป็นบ่นี่นี่นี่ นี่โอเค <laughs> อาจารย์จุบายเป็นบ่ลูกจุบายเป็นบ่ พังพังสะดวงทามมันเจ้ากินข้าวกับยังมึน
กับปู
ข้าวกับกระปูไผ่เอามาน่ะลูก ฮะไผ่เอามากระปู
น้องใหม่เอง
วันนี้สะดวงกับพาลาน้องมาดินเทียงนาน้อยเนาะคือว่าเทียงนาน้อยก็ใกล้เพื่อนสะดวงเนี่ยแค่บ้านเนี่ยเนาะบรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฝนกระตกเดี๋ยวสะดวงให้เบิ่งเนาะตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ สะดวงก็อยู่เทียงนาน้อยใกล้ทงไห้ทงนาเดี๋ยวพาลาน้องมาเด่นเนาะ ทางน้องตาโต้เพิ่นก็บ่ได้ออกมานะสะดวงกับพาแต่น้องตาต้าตาต้าเพิ่นก็สิมักติดสะดวงแน่เนาะ สบายดีลูกสบายดีป้าลุงก่อนเนาะ เจ้าออกมามันยังออกมายังมันนี่บอกป้าลุงเนาะ บอกป้าลุงด้วยจะออกมายังมันนี่ น้องตาต้าออกมาดินจ้ะ น้องตาต้าออกมาดินจ้ะ พังอันกับพังในสาหลวงทามนะอันกับปูไผ่ไผ่เอามานะลูกก็ดูกับปูไผ่เอามานะ
ปูดุง
กระปูประตูยังเอามานะลูก
ดูกล้วย
ประตูควายโดยทั้งหลายเพิ่นกับ ประตูเพิ่นกับมักเลี้ยงควายเนาะ
ไม่
ทั้งหลายก็เอิ้นมักประตูควาย
จะดูไม่เองไง
ประตูเพิ่นกับไปหน้ากับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ละมื้อเนาะ
กันไม่เอง
โดย
แต่เมื่อ
อยากเมื่อไปได้ดุพังพังพังไปว่าไปว่าไปธาตุไปว่าไปว่าธาตุอีกบ่ดุ เอาส่งจะไปยังไงฮะ
ค่ะ
ขาดส่งขาดเอ๊ส่งขาดแท้ ให้พ่อจะซื้อมาให้เด้อทางน้องตาตานะส่งขาดทำไมพี่น้องเลยใส่ลูก ใช่ละบริขาดเอ้
บริการดี
ยตัวชาวก็เป็นนี่
มันจะกันนี่
ฮะ
มันจะกันนี่
นิกน้องนิคเนียมนิคเนียมบ่ลูก
กันนี่
นิคเนียม ทางน้องตาตาเพิ่นก็อยากดื้อเนาะ ใช่อ้ายเจ้าคือผู้ชวนอ้ายเจ้าออกมาดอกฮะ
แม่ว่า
อ้ายบ่ออก อ้ายก็บ่ออก
อยากมือ
เอาเมื่อไว้ให้ลูกดอกนี่ฝนตกนี่ หลังนี่งัวจะเจ้ากินหญ้าปะดอกนี่ทางน้องเพิ่นก็อยากเมื่อเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
แขมือ
เดี๋ยวฝนเช้าก็ลูกนี้ฝนยังตากปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่
อย่ามือ
ใส่ห้องไอซีดู ใส่ห้องไอซีดูนะห้องไอซีมาดิ่นนะมั้ย ไปพี่มาสบายดีป้าลุงก่อนสายทางสิเมื่อก็บอกป้าลุงไป ทางน้องเพิ่นก็อยากเมื่อใช่ลูก ดึงผมชาวบ่นะ ทางเจ้าอยากไปว่าไปตลาดไปบ่ ไปบ่ไปตลาดน้ำชาวไปบ่ ผู้นี้ก็สิมักอยากติดชาวรวงเนี่ยเนาะทางอ้ายเพิ่นก็บ่ค่อยติดปานใดเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ บ่อยากให้อุ้มไปไปไปสายพาเมือไปไป ไปไป อะจุบายป้าดุงกันไป จุบายป้าดุงก็ลุกไป เมื่อกันเด้ออยากน้องโตโต้ตาต้าเช่ขอโตล่าเมื่อเด้อสิดอกทั้งมื้อนี้กับน้องตาต้าก็ออกมา นั่งอยู่เถียงนาน้อยสิดอกกับสาวดวงสิดอกว่าดอกว่าดู บรรยากาศก็ดีดีดอกก็ตอนนี้ก็ฝนก็ตกแงะๆเนี่ยเนาะ เอาเลยมือเจ้าคือบ่ตัดลูกยาวเดี๋ยวว่าไง อยากได้มือยาวเลย ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องเลย เมืองนี้คือสิได้มืดมืดได้เนาะมืดมืดครึ้มอยู่ไปไปมามาสบายดีป้าลุงก่อนมา เออเมื่อกับเมื่อไปสาวพาเมื่อไปสบายดีป้าลุงก่อน ไปไปไปโดยเนาะทางสะดวงก็จะขอตัวลาเมื่อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย ก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปไปไปเมื่อไปโดยสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุสุทุกคนอ่ะสบายดีก็ลูกเมื่อนะ โดยสบายดีเด้อ